เธอจ๋าวันนี้จะพามาดูโครงการบ้านที่อยุธยาหมู่บ้านพรพิศ เป็นบ้านเดี่ยว 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ เป็นบ้านเก่าแล้วล่ะ แต่ก็ไม่ได้เก่ามากหรอกเอามารีโนเวทใหม่แต่โครงสร้างอ่ะยังดีมากๆสมัยก่อนนะเนาะบ้านเขาก็ทำแบบแน่นหนาอยู่แล้ว ในส่วนนี้จะเป็นส่วนของชั้น 1 ห้องโถงใหญ่ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนชั้นล่าง อันนี้ตกแต่งเรียบร้อยแล้วพร้อมอยู่แต่เจ้าของเขาไม่อยู่ นี่จะเป็นห้องน้ำแล้วก็มาห้องครัว ในส่วนนี้จะเป็นห้องครัวที่เป็นระเบียงด้านหลังนะต่อเติมมา อันนี้ก็จะเป็นห้องรับประทานอาหาร หรือจะเอาไว้พูดคุยอะไรประชุมอะไรกันก็ได้ อันนี้คือเป็นชั้นบนแล้วนะ ชั้นบนเนี่ยชั้น2เนี่ยก็จะอันนี้เป็นห้องนอนใหญ่ เห็นปะ อันนี้คือห้องนอนเล็ก ห้องนอนเล็กเนี่ย ก็ซื้อเฟอร์นิเจอร์ใส่แล้ว1ห้อง อีกห้องหนึ่งยังไม่ได้ซื้อใส่ ในส่วนของตัวระเบียงเนี่ยก็จะหันหน้าทางทิศเหนือไม่ได้ร้อน
อันนี้ของแม่บ้าน
ไม่ได้ร้อนนะ สนใจติดต่อมาค่ะ